สวัสดีค่ะ วันนี้มาดามจะมาขอเสริมเกี่ยวกับเรื่องของ Steve Jobs ในมุมที่เขาใช้คำ manifest ในการปลุกพลังในตัวเขาค่ะ คุณรู้ไหมคะว่า Steve Jobs ไม่ได้ประสบความสำเร็จเพราะเขาเก่งกว่าใคร แต่เพราะเขาพูดในสิ่งที่เขาเชื่อก่อนที่มันจะเป็นจริง Jobs ไม่ได้รอให้โลกยอมรับ เขายืนยันสิ่งที่เขาเป็น และโลกก็ค่อยๆปรับตัวตามความเชื่อนั้น วันนี้มาดามจะพาคุณไปรู้จักกับ สาม ประโยคที่เต็มไปด้วยพลังของการ manifest และจะชวนคุณพูดเข้าใจและเป็นไปพร้อมๆกันค่ะ ประโยคที่หนึ่งของ Steve Jobs ที่เขาเคยพูดไว้ว่า I'm going to put a ding in the universe. ฉันจะฝากรอยไว้ในจักรวาล นี่ไม่ใช่คำโอ้อวด แต่มันคือการยืนยันสนามพลังที่บอกว่า การมีอยู่ของฉันมีความหมายต่อทั้งโลกใบนี้ เมื่อคุณพูดประโยคนี้กับตัวเอง คุณจะเริ่มเปลี่ยนจากคนที่รู้สึกเล็ก เป็นจิตที่รับรู้ว่าตัวเองคือพลังของการเปลี่ยนแปลง ประโยคที่สองของ Steve Jobs ที่ทรงพลังเช่นกันนะคะ The people who are crazy enough to think they can change the world are the ones who do. คนที่บ้าพอจะเชื่อว่าตัวเองเปลี่ยนโลกได้ คือคนที่ทำมันได้จริงๆ ประโยคนี้คือการปลดล็อกกรอบความกลัว และดึงเราเข้าสู่พลังงานของความเชื่อแบบไม่มีเงื่อนไขค่ะ เพราะกฎแรงดึงดูดทำงานกับความเชื่อ ไม่ใช่ความปลอดภัย โลกจะไม่เปลี่ยนตามคนที่คิดอย่างสมเหตุสมผล แต่เปลี่ยนเพราะคนที่กล้าคิดต่าง และเชื่อจนไม่มีที่ว่างให้กับความสงสัย ประโยคต่อมานะคะ ประโยคสุดท้าย ประโยคที่สาม คิดว่าเป็นประโยคที่สั้นแต่กินใจมากๆ และทรงพลังมากๆค่ะ Stay hungry, stay foolish. จงกระหายและจงโง่เง่าอยู่เสมอ นี่คือประโยคที่ไม่ใช่การสอนให้ขาด แต่คือการสื่อถึงจิตที่เปิดอยู่ตลอดเวลา จิตที่ไม่หยุดรับแรงบันดาลใจใหม่ๆ และไม่ยึดติดกับสิ่งที่คิดว่าตัวเองรู้อยู่แล้ว เพราะคนที่ manifest ได้เก่งที่สุด คือคนที่ไม่ยึดมั่น และเปิดใจอยู่ตลอดเวลาค่ะ จำไว้นะคะ Steve Jobs ไม่ได้เปลี่ยนโลกเพราะเขาพูดเก่ง แต่เพราะเขากล้าพูดในสิ่งที่เขาเชื่อ แม้ไม่มีใครเห็นด้วยซ้ำ และคุณก็ทำได้เช่นกันค่ะ เราสามารถเลือกคำพูดที่ตรงกับตัวตนที่คุณอยากเป็นได้ แล้วพูดมันออกมาทุกวัน จนชีวิตคุณต้องปรับตัวตาม เพราะจักรวาลเชื่อในคนที่กล้ายืนยันตัวตนอยู่เสมอค่ะ ถ้าเรายังไม่เชื่อเท่ากับ Steve Jobs เคยเชื่อ ก็ไม่เป็นไรเลยนะคะ ไม่ใช่ทุกคนจะพูดได้ว่า ฉันจะฝากรอยไว้ในจักรวาลได้ในทันทีในวันแรก เพราะเราทุกคนต่างเริ่มจากจุดที่ยังไม่แน่ใจ ยังไม่กล้า หรือยังไม่รู้ว่าพลังในตัวเองนั้นน่ะมีอยู่แค่ไหน แต่ขอให้คุณเต็มใจจะเชื่อ แม้เพียง สิบเปอร์เซ็นต์ ของหัวใจ นั่นแหละคือพลังเริ่มต้นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วค่ะ วันนี้เราจะเริ่มจากประโยคที่อ่อนโยนกว่า แต่ยังทรงพลังเพื่อฝึกจิตให้ค่อยๆรับรู้ถึงพลังงานใหม่อย่างมั่นคง ลองพูดแบบนี้กับตัวเองก่อนก็ได้ค่ะว่า ฉันยังไม่รู้ว่าฉันจะเปลี่ยนโลกได้ยังไง แต่ฉันเริ่มเปิดใจเชื่อว่า ฉันมีผลต่อโลกได้ ฉันอาจยังไม่กล้าพูดว่า ฉันคือผู้ยิ่งใหญ่ แต่ฉันกล้าพูดว่า ฉันพร้อมจะเติบโตในทุกๆวัน ฉันอาจยังไม่รู้ว่าเงินมาหาฉันได้ยังไง แต่ฉันพร้อมจะอนุญาตให้พลังงานใหม่ไหลเข้ามาในชีวิต ลองฝึกแบบนี้ทุกเช้านะคะ เลือกประโยคที่กล้าพูดในแบบที่คุณเป็นอยู่ตอนนี้ แล้วพูดมันเบาๆแต่มั่นคง อย่าตัดสินว่ามันเล็กเกินไปนะคะ เพราะแม้แต่คำว่า ฉันเริ่มต้นแล้ว ก็สามารถเปลี่ยนชีวิตคุณได้ทั้งระบบ เพราะความเชื่อไม่ได้ต้องเริ่มจาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อน แต่คุณยอมเชื่อทีละนิดทีละนิด สนามพลังงานของคุณก็จะขยายออกอย่างเงียบๆ และในไม่ช้าคุณจะพูดได้อย่างมั่นใจว่า ฉันคือพลังที่มีผลต่อทั้งจักรวาล ด้วยหัวใจที่ไม่ได้หลอกตัวเองอีกต่อไปค่ะ จักรวาลไม่ได้ต้องการให้คุณแกล้งเชื่อ แค่ขอให้คุณกล้าเชื่อทีละนิด แล้วคุณจะเห็นว่าคำที่พูดวันนี้คือเมล็ดพลังงานที่เติบโตกลายเป็นชีวิตใหม่ของคุณได้อย่างแท้จริง Steve Jobs ไม่เคยรอให้โลกยอมรับ เขายอมรับตัวเองก่อน เขาพูดก่อน แล้วโลกก็ค่อยๆขยับตาม คำพูดของเขาคือ manifestation ที่บริสุทธิ์ และวันนี้คุณก็ทำได้ ไม่ต้องเหมือนเขา แค่เริ่มเชื่อในแบบของคุณเอง เพราะคุณไม่ต้องพูดให้ดูยิ่งใหญ่ คุณแค่พูดให้ตรงกับพลังงานที่คุณอยากเป็นค่ะ ลองพูดนะคะ ฉันไม่ต้องเปลี่ยนโลกวันนี้ แต่ฉันพร้อมเปลี่ยนพลังงานในใจฉันเดี๋ยวนี้เลย แล้วมาดูกันค่ะว่า ต่อจากนี้ไปพลังงานของคุณจะเริ่มดีขึ้นในทิศทางใด